ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Valor Pass ซีซั่นที่ 57 นั่นเองนะครับแบบเปิดล่วงหน้า ก็เดี๋ยวจะรีวิวครบจบในคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะแล้วก็สามารถตามไปดูกิจกรรมภายในช่องได้นะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดของสุ่มสกินของเมงูมินะครับหรือว่าสุ่มสกินของโกโจ สามารถตามไปดูใน 2 คลิปนี้ได้เลยได้เลยนะครับโอเคครับผมตอนนี้นอ Valor Pass ซีซั่นที่ 57 ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับที่จริงอ่ะเจมเขาพูดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละว่าแบบเอ้ยจะมาตั้งแต่เมื่อวาน 26 แต่สุดท้ายเจมเขาเอาเข้าวันที่ 27นั่นเองนะครับก็คือวันนี้เนี่ยจะเปิดเป็นวันแรกนั่นเองนะครับก็มีทั้งหมด 4 วันนะครับสำหรับการซื้อล่วงหน้านะครับถ้าเกิดซื้อล่วงหน้าเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับก็จะได้กรอบโปรไฟล์วิบวับนะครับผมแล้วก็แพ็คซื้อล่วงหน้านะครับแล้วก็เล่นฮีโร่ฟรีนะครับผมรับค่าพิเศษบวก 30 เลเวลตอนที่วันที่ 1นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่แบบจะเอาชัวร์นะครับผมก็ซื้อล่วงหน้าดีกว่านะเผื่อบางทีเจมเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับก็ล่วงหน้าอยู่ที่ 549 นะครับผมราคาเดิมเลย แต่ถ้าเกิดใครที่แบบยังไม่เคยซื้อมาก่อนเนี่ยมันจะถูกลงกว่านี้ได้เลยนะครับกรอบวิบวับหรอ <laughs> ก็เอาจริงๆมันโทนมันสีสวยนะ ทุกคนสีเขียวนะครับ แต่มันวิบวับนิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดแสงมันวิบวับกว่านี้อีกนิดนึง ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะสวยกว่านี้นะ แต่ถามว่าตรงนี้แย่ไหมก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่มันแทบจะไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ มันน้อยมากอะเอาจริงๆสำหรับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปลองใส่ให้ดูเนาะโอเค เดี๋ยวเรามารับแพ็คก่อนดีกว่านะครับ ผมแพ็คล่วงหน้านั่นเองนะครับนาไปไหนแล้ววะแพ็คล่วงหน้าอ๋อนี่ไงทุกคนก็เปิดแพ็คเลยครับผมซื้อล่วงหน้าได้อะไรบ้าง ช้านิดนึงนะทุกคน <laughs> โอเค มาครับผมปังโอเคผมก็ซื้อล่วงหน้าเดี๋ยวจะได้สกินของอิลูเมียทันทีเลยนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นสกินในธีมโจรสลัดนะครับเอฟเฟกคือสวยแน่นอนเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปรีวิวกันแบบจัดเต็มแน่นอนนั่นเองนะครับทั้ง 3 สกินเลยเนาะนี่ก็เป็นอิลูเมียที่เราได้มาเลยนะครับแล้วก็คิวกอดนะครับผมนะอันนี้ไม่มีเอฟเฟกนะครับผมก็ได้มาเลยเหมือนกันนั่นเองนะครับส่วนสกินของสกัดเนี่ยน่าส่วนใหญ่แล้วจะได้เป็นบัตรเช่าเนาะแล้วก็ได้ของแต่งนะครับสุดพิเศษนะครับสำหรับการซื้อล่วงหน้ามาด้วยเป็นสีชมพู แต่ผมคิดว่าโทนเดิมอ่ะมันสวยสุดแล้วสกินแบบ original นั่นเองนะครับแล้วก็นี้ทุกคนได้แบบบัตรเช่านะครับผมสกินสกัดมาด้วยเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปรีวิวเนาะโอเค ของรางวัลก็จะมีตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับการซื้อล่วงหน้าเดี๋ยวเปิดสกัดให้ดูนี่เอฟเฟกต์สกิลมีนะสกัดนั่นเองนะครับก็เป็นสกินของเลเวลที่ 60 นั่นเองนะครับแต่อันนี้คือเราซื้อล่วงหน้าเนี่ยเราก็ได้มาเล่นก่อน 7 วันนั่นเองนะครับแล้วก็ได้เหรียญต่างๆนานามานะครับเป็นกล่องตัวนี้ก็เปิดไปก่อนนะครับเดี๋ยวตอนที่ Valor Pass เข้าแล้วเนี่ยเราก็เดี๋ยวเราระบบเนี่ยมันเด้งขึ้นไปเองนั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาใส่กรอบให้ดูดีกว่านะครับกรอบนะครับใส่ให้ดูนะครับผมก็เป็นแบบนี้นะวิบวับไหมทุกคน วิบวับไหมเอาจริงสีเขียวมันก็วิบวับนะ แต่ถ้าเกิดมันได้มากกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะอีกหน่อยอ่ะ ผมคิดว่าสวยกว่านี้เยอะแน่นอนเนี่ย ทุกคนดูเปรียบเทียบกับ Valor Pass ซีซั่นก่อนนะปะมันวิบวับขนาดนี้เลยนะ คือแบบอันเนี้ยมันวิบวับขนาดนี้เลยนะ Valor Pass ซีซั่น7อ่ะ อันนี้ Valor Pass ซีซั่นที่57นะครับ แต่มันวิบวับน้อยกว่า <laughs> ก็เอาจริงก็ประมาณนี้ทุกคนก็ใครชอบก็จัดกันได้เลยนะครับนี่ประมาณนี้ใส่ให้ดู โอเค เดี๋ยวเรามาใส่สกินให้ดูกันดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวตั้งเป็นคิวกอดให้ดูก่อน คิวกอดใส่สกินตั้งโปรไฟล์แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นโมเดลนะ แล้วก็อันนี้เป็นรูปภาพนะครับผมรูปภาพสวยนะทุกคนโอเค ต่อไปครับผมเป็นอิลูเมียนะครับ ส่วนสกัดเนี่ยจะใส่โชว์ไม่ได้เนาะเพราะว่าเราเพิ่งได้เป็นบัตรเช่ามาได้เลยนะครับ อิลูเมียเอาแล้วสกินมันไปไหนวะ เอ้ยผมกดรับแล้วนะ อ๋อนี่มันนาตาย่า <laughs> ผมชอบจำผิดนะครับ ระหว่างอิลูเมียกับนาตาย่านะครับ โอเคอิลูเมียครับผมนี่ก็ใส่หน้าโปรไฟล์เป็นโมเดลแบบนี้นะ โมเดลสวยนะอิลูเมียนะครับแล้วก็รูปภาพเป็นแบบนี้ แต่ผมตั้งเป็นโมเดลไปแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปรีวิวเอฟเฟกต์สกินกันดีกว่านะครับ ทั้ง 3 สกินเลยเนาะเดี๋ยวผมจะเปิดภาพสุดหมดทุกอย่างเลย ทุกคนจะได้เห็นว่าสกินนี้มันสวยขนาดไหนนั่นเองนะครับ ทุกคนจะได้ตัดสินใจกันได้ถูกนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อม ๆ กันเลยครับ
Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับ 10 ที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทั้งวัน และกิจกรรมรับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลานี้ที่ศูนย์การประชุมสิริ
แสงศักดิ์สิทธิ์ คุกเข่าลงไปซะ อะไรที่เป็นของข้าก็ต้องเป็นของข้าอยู่วันยังค่ำ ด้วยอำนาจสูงสุด เอาลงไปซะ จงก้ม วให้ข้า คุกเข่าลงไปซะ
Very, very angry.
โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเนี่ยก็สำหรับ Valor Pass ซีซั่นนี้ผมคิดว่าก็ค่อนข้างสวยนะครับผมเพราะว่าธีมเนี่ยมันแปลกใหม่ดีนะทุกคนนะมันกลับมาแบบดุดันนั่นเองนะครับไม่ได้เป็นแบบทางแบบหวานๆแบบแปลกๆนะครับอันนี้คือแบบมันดูแบบเขาเรียกไงดีอะเอฟเฟกต์มันก็ดูแบบขลังๆดูดุดีนั่นเองนะครับธีมสีก็ชัดสวยดีนั่นเองนะครับแต่กรอบโปรไฟล์เนี่ยถ้าเกิดเอาให้ดีกว่านี้ผมคิดว่าควรจะแบบให้มันวิบวับมากกว่านี้จะดีกว่านี้เยอะมากๆนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับเหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ
Focus on yourself first.